สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำเครื่องรางที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพญาครุฑ ครูบาอุ่น วัดโรงวัว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สำหรับรุ่นนี้ออกเมื่อปีพ.ศ. 2562 ค่ะ เป็นรุ่นแรกชื่อว่าครุฑอาคมค่ะ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองกะไหล่ทองนะคะ คลิปนี้จะมีอยู่ 4 องค์ค่ะ เมื่อเทียบกับขนาดเหรียญ10 บาทจะเห็นว่า พญาครุฑจะมีความสูงใกล้เคียงกับเหรียญ10 บาทนะคะ สำหรับพญาครุฑชุดนี้นะคะ อิ่มก็มาขายลดราคาพิเศษนะคะ รายการพระทุกรายการตอนนี้จะมีทั้งพระที่ขายในราคาขาดทุนเท่าทุนแล้วก็ ลดราคาพิเศษนะคะ เป็นการเคลียร์สต็อกพระนะคะ เนื่องจากอิ่มก็ไม่ได้ทำคลิปมานาน นั้น ปีที่แล้วทั้งปีนี่น่าจะนับครั้งได้นะคะ ว่าทำมากี่ครั้งนะคะ ก็จะเคลียร์สต็อกพระเก่าที่มีทั้งหมดนะคะ ในราคาที่ทั้งบางองค์ก็ขายขาดทุน บางองค์ก็ขายเท่าทุน บางองค์ก็ลดพิเศษนะคะ สำหรับชุดนี้เขาก็จะอยู่มีกล่องเดิมๆนะคะ ก็คือเป็นกล่องครุฑอาคมนะคะ ครูบาอุ่น อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ออกที่วัดโรงวัวตั้งแต่ปีพ.ศ. 2562 ค่ะ เป็นเนื้อทองเหลืองกะไหล่ทองค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป นะคะ ใต้คลิปจะมี คำอธิบายนะคะ ให้คลิกดูตรงนั้นนะคะ อิ่มจะแจ้งทั้งราคาแล้วก็ ID Line พร้อมทั้งเบอร์โทรศัพท์นะคะ ท่านใดที่สนใจก็ทักไลน์มาได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ